สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องทุกคน โอ้ย วันนี้ตื่นเช้าคัก ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วนะพี่น้อง ตีห้าครึ่ง ตื่นขึ้นมากะล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วตอนนี้ก็ประมาณตีห้ากว่าๆนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ว่าสิไปเฮ็ดอันต้มข้าวต้มกุ้ยให้แฟนย่อยกินตอนเช้าเนาะ เพราะว่าแฟนเพิ่นบอกว่าอยากกินอิหยังร้อนๆก็เลยว่าต้มข้าวต้มกุ้ยแล้วก็กินกับไข่เค็มเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินกับไข่เค็มก็เลยว่าสิเฮ็ดไว้ให้เพิ่นกินตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ สิได้โล่งๆคอเนาะ เพิ่นบอกเพิ่นอยากกินก็เลยว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดไว้ให้เพิ่นกินนะ แล้วก็เดี๋ยวว่าสิออกไปข้างนอกหน้าหมู่บ้านไปหาเบิ่งของกินตอนเช้าไปกินเป็นอาจจะเป็นเอ่อขนมกล้วยทอดมันทอดเนาะ แล้วสิไปหาซื้อแนวมาไว้กินตอนไว้กินเล่นกรุบกรุบกริบกริบตอนเช้าๆกับกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน ตื่นขึ้นมายังบ่ทันได้กินน้ำเลยพี่น้อง หิวแห้งตื่นขึ้นมาเห็นกินน้ำต้องกินน้ำเลยเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งแก้วเนาะ เพื่อที่จะได้แบบลงไปชะล้างระบบเผาผลาญของเราให้มันเด็ดตอนเช้าจะได้ตื่นขึ้นมาแล้วเฟรชๆนะคะเนาะ ไปค่ะ เฮาไปลองเฮ็ดอั่นเอาบ่แม่นไปลองเฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวต้มกุ้ยให้ให้แฟนไว้กินนะคะพี่น้องไปค่ะ ขาดบ่ได้เลยตอนตื่นเช้าขึ้นมาก็สิเปิด เปิดตัวนี้ไว้ก่อน เครื่องทำน้ำแข็งไว้ก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็ยามนั้นก็สิได้ชงกาแฟไว้ให้แฟนไปกินที่ทำงานนำเนาะช่วงเช้า เครื่องทำน้ำแข็งอ่ะ ส่วนมันสิได้นั่นก็น้ำแข็งก็เต็มเต็มถังนี่พอดีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องไข่เค็ม ไข่เค็มนะคะ ซื้อเก็บไว้ในครัวคือมืดแท้เนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเหลียวเห็นบ่เนาะอันนี้ข้าวก็สิเป็นเก็บไว้ตั้งแต่มื้อวานเนาะแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวสิเอามาต้มข้าวต้มให้เพิ่นกินเปิดเตาจ้า ใส่เกลือแหน่จักหน่อย อุสิใส่เป็นเกลือ ใส่เป็นเกลือชมพูค่ะ ใส่เป็นเกลือชมพูเนาะ เป็นเกลือชมพูค่ะทุกคน บี้เข้าให้มันแตกๆค่ะพี่น้อง เป็นการต้มข้าวต้มที่ง่ายมากๆ <laughs> แค่ต้มกับน้ำใส่เกลือจักหน่อยแค่นั้นก็พอแล้วนะพี่น้องเนาะ แล้วก็รอให้มันสุกแค่นั้นค่ะ กินกับไข่เค็ม นี่กินกับไข่เค็มนะจ๊ะพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อ เสร็จแล้ว ทำง่ายๆนะคะ ข้าวต้มกุ้ย เอาข้าวมาต้มแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ แค่นี้ก็กินได้แล้วแซ่บค่ะ ลงคอกินตอนเช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง
สองสามมื้อมานี้เด้อค่ะพี่น้อง น้ำหนักอูขึ้นหลายหลายก็เลยมีความตั้งใจแน่วแน่ว่า <laughs> มื้อนี้อูสิเริ่มลดน้ำหนักใหม่นะ จริงจังเนาะค่ะ แบบสิลดน้ำตาลลดแป้งลงให้มันได้ลดหลายๆเลยแหละ แบบงดได้ก็สิงดไปเลยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าค่ะ เกิดอาจจะมีกินแหน่บ้างเนาะ นิดๆหน่อยๆนะจ๊ะเนาะ แต่พยายามสิลดลงมาให้หลายๆเด้อค่ะเด้อ น้ำหนักสิได้ลงไวๆเนาะจ๊ะเนาะ สองสามมื้อมานี่กิน กินมื้อนั้นแหละไปกินอันตำสดตำมาม่าแล้วอุ้ยแซ่บแฮงเลยค่ะ ซดฮอดน้ำพู้นแหล้ว <laughs> โซเดียมก็เลยหลายนะคะ น้ำหนักก็เลยพุ่งขึ้นหลายนะ มื้อนี้ก็สิมาเอาลงใหม่เด้อค่ะเด้อ ให้มันลงไปจักอีกสักประมาณห้ากิโลนะ เดี๋ยวเดือนนี้สิลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดแบบเข้มงวดเบิ่งเลยนะ เดือนนี้ว่ามันสิได้จักกิโลเด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้อูเด้อพี่น้อง
เอากล้วยสามอันจ้ะ
แถมไปอันหนึ่งแล้วกัน วางนะคะที่ถุงซ้อนไหมซ้อนถุงไหม กล้วยอย่างเดียวนะคะ
กล้วยอย่างเดียวสามอันจ้ะ เดี๋ยวสแกนนะคะ
จ้า
เรียบร้อยครับ
จ้า
ได้กล้วยไปกินพี่น้อง กล้วยปิ้ง สามอันยี่สิบบาท มีสามไส้ มีเผือก มีกล้วย มีมันม่วงจ้ะ เดี๋ยวเอาไปกินกับกาแฟ ออกมาข้างนอกพี่น้อง ออกมาซื้อของกินกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆ พอได้ไปกินกับกาแฟเนาะค่ะ ไปบัดนี้ก็สิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง นี่จักรยานคู่ใจ <laughs> ขี่จักรยานน้อยมาพี่น้อง ไปค่ะ
อากาศดีดีตอนเช้าๆเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเนาะทุกคนบ่รู้ว่าบ้านพี่น้องตกบ่เมื่อคืนนี้ตกแฮงแฮง ตกโดนพร้อม ตื่นเช้าขึ้นมาก็เย็นสบายนะคะ อันนี้ก็ขี่จักรยานน้อย ขี่จักรยานน้อยเข้ามาบ่ไกลเพราะว่า อยู่ข้างหน้าหมู่บ้านเพิ่นมีหม้องขายของเนาะมีเซเว่นมีหม้องขายของมี อิหยังให้ซื้อหลายอย่างอยู่ตอนเช้าๆ อ่าสดชื่นสดชื่น